พระพุทธเจ้าท่านได้เมตตาบอกให้ กับเราทุกทุกคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ให้เข้าใจ ในการดำเนินชีวิตของเราทุกๆคนคือชีวิตที่ประเสริฐ จุดมุ่งหมายของเราคือพระนิพพาน ให้ทุกท่านทุกคนพากันเข้าใจนะ ทุกท่านทุกคนต้องพากันประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าเราปฏิบัติตามใจของเราตามอารมณ์ของเรา ตามความรู้สึกของเรา นี้คือการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนะ เราทุกคนต้องเอาธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระภิกษุว่า เธอจง ประพฤติพรหมจรรย์เถิด พรหมจรรย์นี้ หมายถึงธรรมะ พระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญพุทธบารมีสี่อสงไขยแสนมหากัป ใช้เวลายาวนานหลายล้านชาติได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมา สัมโพธิญาณ เป็นครูผู้บอกผู้สอนของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าคือ ผู้ที่ไม่ทำตามใจ ของตนเองไม่ทำตามอารมณ์ของตนเอง ไม่ทำตามความรู้สึกของตนเองท่านถึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า